สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tammy Tameryn นะคะ ช่วง Little Backyard วันนี้นะคะ เราจะไปเอาต้นไม้เข้าบ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปรับน้องกล้วยฟลอริด้านะคะ จากพัทยาค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนเส้นมอเตอร์เวย์แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปพัทยานะคะ มีคนขับรถมาด้วยเอาโฆษโฆษณาช่องคุณหน่อยคุณธนกฤษ
Yeah, so we're doing this um,
<laughs>
สำหรับใครนะครับที่ต้องการศึกษา
เอาเสียงปกติ
ใครนะครับที่มีความหลงใหลนั่นในดนตรีแจ๊สนะครับ ก็ขอเชิญมาได้ที่ช่องธนกฤษ
ค่ะ
Talks Jazz นะครับ ตามนี้เลยครับผม
ตอนนี้ได้ข่าวว่าสอนดนตรีด้วยใช่ไหมคะสอน
อ่าใช่ ตอนนี้มีคอร์สเปียโนด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ชั่วโมงละแปดร้อยเอง
อุ้ยแพง
เฮ้ยไม่แพงไม่แพงไม่แพง
มีโปรไหมมีโปรไหม
โปรโมชั่นนะครับ ถ้าคุณซื้อสิบ
อ่า
ครั้งเนี่ยมีลดราคาให้ มาคุยกันได้
อ่า
เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบเอง
โอเค
เออ
ครับ ไม่มองกล้องหน่อยเหรอ
มองกระชน
<laughs> ชลบุรีไง โอเค เดี๋ยวไปถึงที่สวนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีค่ะ
นั้นน่ะ
อันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ นี่เป็นต้น ต้นของเรามีใบไม้นิดหน่อย เพราะว่าน้องเขาอยู่กลางแดด แดด ค่อนข้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ โผล่มาทำไม จริงๆมีอีกต้นหนึ่งด้วย ต้นนี้ก็สวย
อีกเบาอีกเบาเบาลากมันจะไอ้นี่
ถ้ารากมันขาดมันไปต่อไม่ได้เลยค่ะ
ขุดดู ต้นตัวเองอ่ะมันติดหน่อคู่มาสามอันเลยอ่ะ
หรอ
เนี่ยฝั่งนี้มันมีอีกหน่อนึงอ่ะ
คือมันเป็นต้นมันเป็นต้น ต้นชิดแม่เนาะ
ใช่
ไม่เพราะว่าเนี่ย อันนี้ลองคิดดูนะ ถ้าตัดอันเนี้ย คืออันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะมันต้นแค่นี้ยังไม่กางใบเลย เพราะอันนี้มันเหมือนมันกินกับอันนี้มาใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่กินกับต้นแม่
ใช่มันไม่ใช่กินแค่อันนั้นอย่างเดียว
คือถ้าจะตัดอันเนี้ย
อันนี้มันกินต้นแม่มาใช่ไหมปะโถ
อันเนี้ยมัน อันเนี้ยมันอยู่กับแม่ แต่ไอ้ไอ้ฝั่งนู้นไม่รู้อยู่กับใคร
ลองลองดูซิว่ามันอยู่
ไม่ใช่
အမကောင်ထွက်နေအမ
มาอันนี้ก็อันนี้แม่แม่เขานี่ครับ
แม่อยู่นี่
อ่
อันนี้
ไม่รู้ว่าแม่แต่ว่าหน่อเนี้ยมันติดอยู่กับแม่หรือติดอยู่กับต้นนี้
า
ดีกว่าดีกว่านี่ครับ
ติดอยู่กับอันนี้ใช่ไหม
ครับผม นี่ไงนี่เมื่อกี้เลย
ชัวร์เปล่าไปเอาน้ำมาเอาถังหนึ่งไปเอาน้ำมา
ถ้าคือ
นี่เราอยู่นี่
ถังหนึ่งรถดูนี่
ชัวร์เขาเนี่ย
ล้างดินน่ะ อย่าไปคุยมันมากเดี๋ยวมันช้ำ
ชัวร์เนี่ยแม่เขา
ฟลอริด้าหน่อหน่อเป็นไงคะ ดกไหมคะ เท่าที่ปลูกมาดกใช่ไหม
ดก ดก เร็วด้วย เออ เนี่ยเอาอันนี้ไปประมาณสัก หกเดือนไหม เดี๋ยวก็แตกหน่อกูพับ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 แล้วเดี๋ยวพอมันกลายเป็นต้นแม่มันก็นี่แล้ว เอาล้างดู เบาๆนะ เอามือคุยเข้าไปอีก อืม
မကြီး
อ๋อ
อืมฟังนู้นมาจากฟังนู้น
เออเออลงไปอีก
มาจากฟังนู้น
ใช่ใช่ค่อยๆแบบนั้นแหละค่ะ
อืม
ดีกี่แบบ
ไหนลองดูสิ อ๋อไม่ได้ติดกับต้นนี้
ใช่ครับ
อืมอืมถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร
อ่ะแล้วไหนมาลองมาลองมาล้างฝั่งนี้
แต่ไอ้
เยอะเลย นี่ก็ อืม
န
เบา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 
အမအမ အမမဆိုင်အမ ဆိုင်
อืม อันนี้คือ
แยกกันไหม
แยกครับแยกครับ
อ่าโอเคแยกมันไม่ได้เป็นหน่อเดียวกัน
เดี๋ยวดูดูนะ
อ่าถ้างั้นก็เอาอัน
မောအမ
อันนี้ออก
အမတပင်နေထွက်အနာထိုး
ไอ้อันนี้
အနာထိုး
ต้นเดียวใช่ไหมต้นนี้
အနာထိုး လင်း
มาแล้ว
ค่อยๆนะ
เดี๋ยวนู้
အခုပဲပင်တို့မယ်အေးတော်တော်
เอารากเอารากมาเยอะๆนะคะพี่
ဟာ
สับรากเกินเข้าไปให้เขาเลยเยอะๆต้นนี้มันไอ้นี่แล้วเหลืองแล้วดีไม่ดีเดี๋ยวก็ตาย เบาๆนะปะทูเบานะอย่าให้มันโดนหน่อเล็กนะ
ดู
โอ้ยมันจะหลุดไหมนะ
อ่า ได้ได้ได้
โอ้ยตัวเล็ก
这是
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดเลย
อ่าสับลงไปอีกหน่อย
ที่
ฝั่งนู้นนะอย่าระวังระวังหน่อเล็กนะ
โอ้
โอ้ค่อยๆนะคะ
โอ้เนี่ยได้เหรอ ไอ้ไอ้
อืมนั่นแหละ
เอารากมันมาด้วยพี่ค่อยๆคุยมา
ใช่ใช่
ซื้อได้ไหมคะค่อยๆค่อยๆ
อืม
โอเคคน
อืม
อืม
ค่อยๆดึง
อืม
หน่อเล็กหลุดออกมาเลยอะ
อืม
อ่า อีกแค่นี้เดี๋ยวฟังไว้ก็ได้ครับ
ก็รู้กันนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยขอรู้มาครับ
เดี๋ยวเถอะ
อืม
มาแล้ว ได้มาแล้ว
อ่ะขึ้นไป
แล้วเนี่ย เอา
เอาไปใส่ดิน เปลี่ยนดินให้เขาใส่ปุ๋ยดีๆนะ
และแล้วนะคะ กล้วยก็มาแย่งที่นั่งเราไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
อ่ะนี่ฟลอริด้า
ภารกิจ ต่อไป
ของเรา มาแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นด่างค่อนข้าง ออกไปทางใบขาว
แล้วใบขาวมัน
<laughs> น่าจะเลี้ยงยากนิดนึง
ดีหรือไม่ดี
คือมันก็ได้ความด่างมาเยอะ แต่พอทีนี้มันด่างเยอะ มันเหมือนต้นไม้ที่แบบพิการนะคะ เวลามันด่าง
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลมันมากขึ้น แดดก็คือจะโดนมากไม่ได้ ไม่งั้นจะเกิดใบไหม้แบบนี้ อันนี้คือแดดร้อยเปอร์เซ็นต์มาใบจะเห็นได้ว่าเนี่ย ในส่วนที่ขาวๆคือมันไหม้ไปหมดเลย
ก็เสีย
ใช่ แต่ต้นนี้เราจะไปตั้งแม่ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
ช่างแม่ง
เราปล่อยให้มันแบบ อย่างนั้นไปได้ แต่ก็คือน่าจะต้องคุมสแลนให้มันนิดนึง เขาจะได้ เติบโตอย่าง สวยงาม